สระอัว สระอัว สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระอัวกันนะครับ พร้อมจะไปเรียนรู้กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากสระอัว อ่านว่า อัว สระอัว คือ สระเสียงสั้น เกิดจากสระสองตัวประสมกัน คือ สระอัวนำหน้า และสระอะตามหลัง พยัญชนะต้นจะอยู่ใต้ไม้หันอากาศและอยู่หน้าตัววอ เมื่อนำมาประสมกับพยัญชนะ จะออกเสียงพยัญชนะนั้นประสมด้วยสระอัว ยัวมาจาก ยอยักษ์ ประสมกับสระอัว สะกดว่า ยอ อัว อ่านว่า ยัว คำว่า ผัว มาจาก ผอพึ่ง ประสมกับสระอัว สะกดว่า หอ อัว อ่านว่า ผัว คำว่า จัว มาจาก จอจาน ประสมกับสระอัว และไม้ตรี สะกดว่า จอ อัว จัว ไม้ตรี อ่านว่า จัว ต่อไปเรามาดูสระอัวกันครับ สระอัว อ่านว่า อัว สระอัว คือ สระเสียงยาว เกิดจากไม้หันอากาศอยู่บนพยัญชนะต้น และตัววออยู่หลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไป เวลาอ่านจะต้องอ่านพยัญชนะต้นก่อน ตามด้วยสระอัวและตัวสะกดครับ เรามาดูคำที่มีสระอัวประสมอยู่กันดีกว่าครับ เริ่มจากคำว่า บัว มาจากบอใบไม้ ประสมกับสระอัว สะกดว่า บอ อัว อ่านว่า บัว คำว่านวม มาจาก นอหนู ประสมกับสระอัวและมอม้า สะกดว่า นอ อัว มอ อ่านว่า นวม คำว่า ดวง มาจาก ดอเด็ก ประสมกับสระอัวและงองู สะกดว่า ดอ อัว งอ อ่านว่า ดวง เมื่อน้องๆได้รู้จักกับการแจกลูกสะกดคำสระอัว สระอัวแล้ว เรามาดูความหมายของคำกันนะครับ ยัวหมายถึงที่ทำให้ผู้พบเห็นเกิดความรุ่มร้อนใจ
จั๊วะ หมายถึง เป็นคำขยาย ให้รู้ว่าสีขาวมาก เช่น ขาวจั๊วะ
บัว หมายถึง ไม้จำพวกหนึ่งชอบเกิดในน้ำมีหลายชนิด นวม หมายถึงที่สวมมือซึ่งเย็บบรรจุของนิ่มๆไว้ข้างในเพื่อป้องกันการกระแทก ดวง หมายถึงคำเรียกสิ่งที่มีลักษณะเป็นรูปกลมๆหรือที่เห็นเป็นวงๆ เมื่อนักเรียนได้รู้จักกับสระอัว สระอัวกันแล้ว ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ